กลับมาคุยกันต่อนะคะกับอีกช่วงหนึ่งของดรบวรทัศน์ อุ่นวัฒนะผู้เชี่ยวชาญใน ซี แอล เอ็ม วี แล้ววันนี้เราก็จะลงไปลึกนิดนึงกับเวียดนาม เพราะเราควรจะรู้จักว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนก็บอกว่าเวียดนามยังตามไทยไม่ทันหรอก เพราะว่าสาธารณูปโภคเขาเนี่ยเรียกว่าถนนหนทางการการขนส่งยังสู้เราไม่ได้ แล้วก็มาตรฐานสิ่งแวดล้อมต่างๆบางอย่างก็ยังสู้ไม่ได้ แต่เรานิ่งไม่ได้นะคะ ตัวเลขที่สะท้อนทางเศรษฐกิจที่บอกออกมาทั้ง เอฟ ดี ไอ การลงทุนระหว่างประเทศของจากต่างชาติที่เข้ามา แล้วก็ดรบวรทัศน์ก็ชี้เห็นชัดเจนว่าเขาพร้อมเปิดการลงทุนจากต่างประเทศ ถ้าธุรกิจนั้นถึงแม้จะมีเจ้าใหญ่ในประเทศอยู่แล้วก็ตาม แต่ถ้าเจ้าใหม่จากต่างประเทศที่มาลงทุนเนี่ยมีเทคโนโลยีมีความรู้ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเจ้าตลาดนำของโลกได้จริงๆเนี่ยเขาเปิดรับค่ะ แต่ในเงื่อนไขรายละเอียดเนี่ย ดรบวรทัศน์ก็ชี้ให้เราเห็นด้วยว่าถ้าธุรกิจไหนหรือการทำเรื่องอะไรก็ตามในประเทศไม่โอเค ถึงแม้ยังมีพรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามอยู่ก็ตาม ประชาชนเขาออกมาบอกเลยนะ เขาประท้วงเลยนะว่าไม่รับนะ อุตสาหกรรมเนี้ยไม่โอเคนะ ไม่พร้อมนะ เดี๋ยวต้องฟังดรบวรทัศน์อุ่นวัฒนะท่านต่อค่ะว่า แล้วไล่มาถึงตรงนี้ในวันที่จีนเองก็ประกาศแล้วล่ะ ว่าจีนเนี่ยมีศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจโลกให้ข้อมูลเลยกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย เป็นข้อมูลที่ใครก็จะไปหยิบความรู้ตรงนี้ไปเป็นแนวแนวคิดสอนต่อ เพราะจีนเขาปักธงไว้เรียบร้อยแล้วว่า สองพันสามสิบ เนี่ย ประเทศจีนเองจะต้องว้าวมากๆ ถ้าจำกันได้นะเขาประกาศมานานแล้ว แล้วตอนนี้ก็นับถอยหลังอีกแค่ไม่ถึงสิบปีแล้วเร็วใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ จีนเองก็มันเป็นนักลงทุนรายใหญ่ของเอเชียในวันนี้เลยแหละ โดยเฉพาะในอาเซียน มีการขยับตัวเยอะล่าสุดก็มีกรณีดราม่าเล็กน้อยท่าเรือเรียมที่กัมพูชา ว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยจีนน่ะจะทำท่าเรือกับกัมพูชา หรือจะทำอะไรนะ กองกำลังเอ่อทางน้ำหรือว่าต้องสูงเรือรบ จีนก็ออกมาบอกว่าพูดอย่างนี้ทางตะวันตก เหมือนจะหาเรื่อง เหมือนจะกวนน้ำให้คุณ คุณหรือเปล่าไม่รู้ แต่เศรษฐกิจต้องเดินต่อนะคะ ดรบวรทัศน์อยากบอกอะไรพวกเราต่อเชิญค่ะ
ครับผมครับก็ขออนุญาตต่อครับเวียดนามอีกสักนิดนึงนะครับแต่ว่าในในการอธิบายอาจจะไม่ไม่ไม่ลงลึกในรายละเอียดมากเท่าไหร่นักนะครับก็คือ เอ่อเมื่อสักครู่เราคุยกันว่า เอฟ ดี ไอ ที่ที่ไหลเข้าสู่เวียดนามเนี่ยคือแซงไทยตั้งแต่ปีสิบสี่ นะครับก็คือปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ ถ้าหากเราดูอีกตัวเลขหนึ่ง จากการที่การลงทุนที่ไหลเข้าไปสู่เวียดนามมากๆเนี่ยมันทำให้การส่งออกของประเทศเขาอ่ะมีมูลค่าที่สูงขึ้นไปด้วย นะครับในปีสิบเนี่ยมูลค่าการส่งออกของเวียดนามเนี่ยเป็นแค่ หนึ่งในสามของไทยเท่านั้น นะครับแต่ปีสิบแปด นะครับก็คือปีสี่ปีที่ผ่านมานะครับมูลค่าการส่งออกของเวียดนามได้แซงหน้ามูลค่าการส่งออกของไทยไปเรียบร้อย นะครับนี่คือผลพวงของการที่มีเงินทุนต่างประเทศที่ไหลเข้าประเทศค่อนข้างมาก นะครับ ในขณะเดียวกัน นะครับสิ่งที่เราควรจะมาดูก็คือเราอาจจะต้องมาดูว่าเอ๊ะแล้วปัจจัยอะไรล่ะที่ทำให้เป็นการดึงดูดให้คนนักลงทุนจากต่างชาติไหลเข้าไปสู่เวียดนามกันได้มากขนาดนี้นะครับปัจจัยหลักๆอยู่มีมีอยู่ ไม่ สามสี่ อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่ง เราจะต้องดูในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันในระดับโลกนะครับที่ในในภาษาทางเศรษฐศาสตร์นะครับเรียกว่า Global Competitiveness Index นะครับหรือ จี ซี ไอ Index สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวบอกได้อย่างหนึ่งนะครับว่า ดัชนีตัวนี้ที่ World Bank เป็นคนทำนะครับได้เห็นภาพอย่างหนึ่งครับว่า ประเทศเวียดนามค่อยๆขยับตามไทย มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจากอันดับแต่เดิมที่เวียดนามเคยอยู่ที่อันดับที่เจ็ดสิบเจ็ดขยับขึ้นมาสูงขึ้นเป็นหกสิบเจ็ด ในขณะที่ของไทย จากสามสิบแปด เพิ่มมากขึ้นเป็นสี่สิบ นะครับยิ่งตัวเลข
ได้ตัวเลขเพิ่มขึ้น
<laughs> ตัวเลขเพิ่มขึ้นคือคืออินเด็กซ์เนี้ยถ้าตัวเลขน้อยๆจะดูดี นะครับ
ค่ะ
ก็คือเขาขยับจากเจ็ดสิบเจ็ดมาเป็นหกสิบเจ็ดแต่ไทยจากสามสิบแปดลงไปสี่สิบ
ได้ที่หนึ่งดีกว่าได้ที่สิบค่ะ
ครับ
<chuckles>
ทีนี้ ไอ้ตัวแกปตัวนี้แหละครับที่ที่เริ่มเริ่มแตกต่างทีนี้ในรายละเอียดของเขาอ่ะโอ้มีมีหลายอย่างที่ที่จะเป็นตัวอธิบายนะครับทั้งเป็นเรื่องของภาพรวมเรื่องของระบบราชการเรื่องของสาธารณูปโภคการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีนะครับ เรื่องของสาธารณสุขทักษะแรงงาน เอาเป็นว่าเกือบทุกประเภท นะครับเวียดนามดีขึ้นหมดเลย คือขยับเข้ามาใกล้ไทยหมดเลย นะครับซึ่งภาพนี้ผมมองว่า อีกไม่เกินไม่เกินสี่ปีจากตรงนี้ ในหลายๆบริบท ของ Index ของตัวนี้เมื่อเอามาเปรียบเทียบ เวียดนามจะเท่ากับไทยหรือมากกว่าไทย นะครับซึ่งตัวนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องของเอ่อนักลงทุนชาวต่างชาติมองอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะถ้าเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับความ ความยากง่ายในการทำธุรกิจเป็นแบบไหนนะครับระบบราชการเขาเป็นอะไรระบบสาธารณูปโภคดีขึ้นหรือยัง พวกนี้มีดัชนีชี้วัดหมดเลยครับ นะฮะทีนี้ ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของทักษะ ทักษะแรงงานนะครับซึ่งในทักษะแรงงานเนี่ย ทาง World Bank เวลาที่เขาดูเนี่ยเขาดูตัว ดัชนีตัวหนึ่งครับเขาเรียกว่า Human Capital Index นะครับหรือ
โอ้ ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเนาะทุนตัวเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ คือตัวนี้พอเขาไปทำตัวเลขมาก็ปรากฏว่าตัวเลขของเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า เอาอันดับหนึ่งก่อนอันดับหนึ่งคือสิงคโปร์ ศูนย์จุดแปดแปด อันดับสองคือเวียดนาม ศูนย์จุดหกเก้า อันดับสามคือบรูไน ศูนย์จุดหกสาม อันดับสี่คือไทยกับมาเลเซียคือ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ทีนี้ตัวเลขนี้บอกอะไรเราตัวเลขนี้บอกว่า ถ้าเด็กที่เกิดในประเทศเวียดนามในปัจจุบัน จะมีผลิตภาพในการทำงานในอนาคตราวๆ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของศักยภาพที่พึงมีถ้าหากว่าเขาได้รับบริการทางด้านสุขภาพและการศึกษาอย่างเต็มที่ นั่นหมายความว่าเขา ถ้าถ้าทำอย่างเต็มที่แล้วนะ ทั้ง บริการสาธารณสุขอย่างดีการศึกษาอย่างดีเขาจะมีผลิตภาพอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากศักยภาพที่เขามีในปัจจุบัน ในขณะที่ของประเทศไทยจะอยู่ที่แค่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับนี่คือทักษะที่เริ่มมีความแตกต่าง นะครับ ใน ในส่วน อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ วิชาชีพ นะครับ เวียดนามเนี่ยส่งเสริมในเรื่องของสายอาชีพค่อนข้างมากคือจบสายอาชีพมาเนี่ยคือมีโอกาสมีงานทำมีค่อนข้างสูง นะครับในประเทศไทยเราก็มีเราก็มีสายอาชีพกับสายสามัญ นะครับที่
อาชีวะอ่า
เป็นพวกอาชีวะนะครับ ทีนี้ความต่างอะไรอยู่ตรงไหน คือคือเอาจริงๆผมมองว่า ผมอยากเห็นอย่างหนึ่งในประเทศไทย ตอนนี้ถ้าถ้าคุณปุ้มเห็นเราจะเห็นโรงเรียนนานาชาติเยอะมากเลย แต่เป็นโรงเรียนนานาชาติ
โอ้ต่างต่างต่างชาติต่างต่างชาติมาลงทุนนานาชาติบ้านเราแล้วก็ค่าเทอมเนาะฟังแล้วแบบโอ้โหหลายล้านต่อปีคนไทยนี่ตังค์เยอะนะคะ
ใช่ <laughs> ใช่ครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากเห็นเนี่ยคือเขาลงทุนแต่เฉพาะสายสามัญ ผมอยากเห็นโรงเรียน
อ๋อ
อาชีวะ อาชีวะนานาชาติ เนี่ยคือสิ่ง
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่านี่คือ
หัวใจในการพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตเลยนะ
ผลผลิต ใช่ครับเพราะหัวใจของการพัฒนาเศรษฐกิจอยู่ตรงนี้ ประการที่สองก็คือถ้าเราเทียบในเรื่องของการจบในชั้นอุดมศึกษานะครับคือนักศึกษาที่เรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยเวียดเวียดนามมีน้อยกว่าไทย ไทยมีมากกว่าแต่ข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งคือถ้าดูจากของกระทรวงอุดมศึกษาของไทยนะครับ เราจะเห็นภาพภาพหนึ่ง ก็คือว่า ยังไม่ถึงหนึ่งในสี่ของเด็กที่จบที่จบทางด้าน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันนี้รวมวิศวกรรมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมมองว่า มันจะเป็น เป็นจุดที่เราจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงได้เพิ่มขึ้นเนี่ย
โอ้
คือถ้าประเทศเราต้องการจะขยับ
ค่ะ
ประเทศตัวเองหรือระบบเศรษฐกิจของตัวเองในการผลิตให้ไปใช้เทคโนโลยีระดับสูงมีทางด้าน
ค่ะ
ทางด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้น แต่ถ้าเราดูตัวเลขเด็กที่จบ
ค่ะ
นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจบทางด้านสายเนี้ยแค่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองยังไม่ถึงหนึ่งในสี่เลย
สัดส่วนโอ้โหสัดส่วนน้อยเนาะ
ครับ ครับในขณะที่ประเทศเวียดนามอ่ะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเขาสร้างคนของเขามาเพื่อรองรับ
ค่ะ
การเจริญเติบโต
โลกอนาคตเลยอ่ะ
โลกอนาคตได้
เนาะ
เห็นไหมฮะนี่นี่นี่คือเริ่มที่จะมีความแตกต่างแล้ว นะครับ ทีนี้ ประเด็นถัดไปนอกจากเรื่องทักษะเรื่องของการศึกษานะครับก็เป็นเรื่องของตำแหน่งที่ตั้ง ประเทศเวียดนามเนี่ยมีตำแหน่งที่ตั้งติดกับประเทศจีน
ค่ะ
ซึ่ง อันนี้ก็คือเป็นภูมิศาสตร์ที่ที่เวียดนามค่อนข้างได้เปรียบก็อย่างที่ผมเราเราคุยกันเมื่อตอนต้นว่าพอสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเกิดขึ้นปุ๊บ ทาง อุตสาหกรรมของประเทศจีนที่ต้องการเป็นเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานค่อนข้างมากเนี่ยเขาก็จะขยับฐานการผลิตมาสู่เวียดนามมากขึ้น นะครับ อาจจะไม่ได้เฉพาะนะครับไม่ได้เฉพาะของ อุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานมากนะอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีเขาก็ move เข้ามาเหมือนกันตอนนี้เนี่ยเมื่อต้นปีที่ผ่านมา Foxconn ซึ่งซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิต iPad Mac Pro MacBook Pro ของของ Apple นะครับ move การผลิตจากจีนมาอยู่ใกล้ๆฮานอย นะครับห่างจากฮานอยประมาณห้าสิบกิโลเมตร อันเนี้ยคือสิ่งที่เราจะเห็นภาพแล้วครับว่า นี่คือการการเคลื่อนย้ายฐานการผลิตจากจีนเนี่ยเข้ามาสู่เวียดนามเนี่ยมีมากขึ้นเพราะฉะนั้น เอฟ ดี ไอ หรือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศในที่เป็นมูลค่าของเวียดนาม ปีนี้ก็ยังคงเป็นบวกแล้วก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นต่อไปในอนาคต นะครับ จากตรงนี้เราก็จะเห็นอย่างหนึ่งฮะว่าถ้าเรามองถึงตอนเหนือของเวียดนามตอนเหนือของเวียดนามก็ถือว่าเป็นทำเลยุทธศาสตร์ เมื่อก่อนเรามองเวียดนามเรามองแต่ทางใต้คือเรามองที่โฮจิมินห์ นะครับแต่จริงๆเนี่ยยุทธศาสตร์ตอนนี้มันขยับไปอยู่ที่ทางเหนือก็คืออยู่ที่ฮานอย นะครับเพราะอะไรเพราะว่า เขากำลังมี ยุทธศาสตร์ที่เขาเรียกเป็นแผน China plus one นะครับก็คือก็คือระหว่างเวียดนามกับจีน นะครับการขยับพื้นที่ตรงนี้มีค่อนข้างมากคือ ในส่วนตรงนี้เขาจะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษหลักๆที่ครอบคลุมจังหวัดทางเหนือของของเวียดนามอย่างเช่นฮานอยไฮฟองกวางนินฮึงเอียนหายเซือง บักนินแล้วบิงฟุก นี่คือจังหวัดหลักๆที่อยู่ข้างบน ของเวียดนาม นะครับที่เริ่มมีการกระจายการลงทุนคือต้องต้องเรียนว่าเขาไม่ได้กระจุกแค่ฮานอย แต่เขากระจายไปทุกจังหวัด นะครับ อันนี้คือกลยุทธ์ที่ที่น่าสนใจ นะครับทีนี้ถ้าหากเราเรามาดูเขตเศรษฐกิจพิเศษของ ของ เอ่อ เวียดนาม จะเห็นภาพอย่างหนึ่งครับว่าในปีหกสามคือเมื่อสักปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจากตัวเลขนะครับ เอ่อ เวียดนามมีเขตอุตสาหกรรมที่มากที่สุดในอาเซียน คือมีประมาณเกือบเกือบห้าร้อยแห่ง
โอ้ ค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยเรามีแค่เจ็ดสิบแห่งเองนะ
ค่ะ
การมี
แค่จำนวนเขตก็แพ้แล้วนะ <laughs> ค่ะต่อค่ะดร
คือ คือภาพที่เราเห็นเนี่ยคือเราจะเห็นภาพของ ของ การกระจาย นะครับการกระจายออกไปในแต่ละแหล่งเขาจะแบ่งออก เขตของเขาเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งเขาเรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษ ประเภทที่สองเรียกว่านิคมอุตสาหกรรมคล้ายๆเมืองไทยนะครับ ประเภทที่สามก็คือนิคมอุตสาหกรรมไฮเทค อันนี้แหละครับที่ที่มีความแตกต่างละ นะครับซึ่งประเภทที่เยอะที่สุดก็คือนิคมอุตสาหกรรมเขาจะเยอะที่สุดแต่เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็จะมีตอนนี้จะน่าจะมีอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าเขตนะครับยี่สิบน่าจะประมาณยี่สิบสองเขต นะครับแต่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคจะมีอยู่แค่สามแหล่ง แล้วสามแห่ง
ค่ะ
ถ้าเรามองแผนที่ประเทศเวียดนามเราจะเห็นเป็นทางยาวๆนะครับเขาวางไว้เนี่ยสามจุดของประเทศเนี่ยคือกระจายหมดเลย ตอนเหนือก็คือวางที่ฮานอย ตอนกลางวางที่ดานังตอนใต้วางที่โฮจิมินห์
ค่ะ
ครับแล้วนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคเนี่ยคือเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่จะเป็นการพัฒนาประเทศไปในตามแนวทางที่เขาต้องการคือให้เติบโตด้วยนวัตกรรมและการสร้างมูลค่าเพิ่ม นะครับซึ่ง ในสามแห่งนี้เขาก็จะมี การผลิตเฉพาะอย่างเช่นเทคโนโลยีชีวภาพนาโนเทคโนโลยีเครื่องจักร พวกอัตโนมัติต่างๆหุ่นยนต์นะครับไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไอ ซี ที โทรคมนาคมจะอยู่ในอุตสาหเขตนิคมอุตสาหกรรมประเภทแบบนี้ นะครับก็นี่นี่คือสิ่งที่สิ่งที่มีความแตกต่างละ ความแตกต่างอีกอันหนึ่งก็คือ ต้องต้องเรียนว่า ประเทศเวียดนามเนี่ยไปทำข้อตกลงทางการค้า นะครับ
เอฟ ที เออ๋อ
เอนะครับ Free Trade Agreement เนี่ยค่อนข้างมาก คือเขาครอบคลุมถึง
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ
ค่ะ
ประเทศที่ทำการค้าร่วมกับเขานะครับ
ค่ะ
ตัวที่มีเขามีแต่ไทยไม่ยังไม่ได้เข้าร่วมนั่นแหละคือผลพวงของของทำให้ทำไมเขาถึงเป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะ
อ่า
เวลาที่เขาส่งออกสินค้าไปเขาไม่ได้เสียภาษี
โดยเฉพาะยุโรปเนอะเขาได้เปรียบมาก
โดยเฉพาะ ครับก็คือยุโรปเนี่ยเขาทำอ่าคือข้อตกลงทางการค้าที่เรียกว่า อาฟตา นะครับถ้าเป็นในเรื่องในส่วนของแปซิฟิกก็ ซี พี ที พี พี แล้วล่าสุดที่ลงนามสัญญากันก็คือ อาร์ เซป นะครับ อาร์ เซป เนี่ยก็คือความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคซึ่งอันนี้ผมว่าน่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่าข้อตกลงนี้เป็นข้อตกลงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
มีขนาด
ใช่ตลาดรวมแล้วใหญ่มาก
ใช่ครับมีขนาดเศรษฐกิจรวมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก นะครับ
ค่ะ
มีครอบคลุมประชากรราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกคือ สองจุดสาม พันล้านคน
ค่ะ
และก็มีปริมาณการค้าและบริการเนี่ยรวมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการค้าโลก เนี่ยคือสิ่งที่ มีความแตกต่างนะครับตอนนี้ผมเห็นว่าเวลาเราอาจจะมีน้อยลงละ อันสุดท้ายที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือการพัฒนาสาธารณูปโภคเพื่อรองรับสิ่งที่เขากำลังจะเจริญเติบโตในอนาคตนะครับตอนนี้ของเขาก็คือเขาสร้างหมดเลยครับทั้งถนนท่าเรืออินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตตอนนี้คือ อัตราการถือมือถือของประชากรของเวียดนามก็คือมีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเครื่องต่อร้อยคน นะครับนั่นหมายความว่าหนึ่งคนมันจะมีมีมีมือถือมากมากกว่าหนึ่งเครื่องแล้ว
หืม <chuckles>
นะครับในขณะที่โลจิสติกส์หรือการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ในเรื่องของสาธารณูปโภคที่สำคัญตอนนี้ก็คือการกำลังสร้างทางรถไฟความเร็วสูงนะครับจากด้านบนสุดก็คือฮานอยนะครับ เขาจะมีสองเฟสจากฮานอยมานาจังแล้วก็เฟสที่สองก็คือจาก เมือง ขออนุญาตดู จากฮานอยไปเมืองวินนะครับแล้วก็จากนาจังมาที่โฮจิมินห์นี่คือเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองก็เชื่อมระหว่างเมืองวินกับนาจัง ก็จะกลายเป็นว่า เขาจะมีรถไฟความเร็วสูงคำว่าความเร็วสูงก็คือ สูงกว่าที่เมืองไทยที่จะทำ สูงกว่าที่ที่ของเราของเราเนี่ยจะวิ่งด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ของเวียดนามสร้างที่สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
<chuckles> ค่ะ ว้าวกว่าเท่าตัวเลยอ่ะเออ
ความนะครับ ครับ ซึ่งถ้าเขาสร้างเสร็จระยะทางเนี้ยคือระยะทางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ากิโลเมตร ถ้าถ้าเรานึกภาพง่ายๆก็คือเชียงใหม่หาดใหญ่
ค่ะ
เชียงใหม่หาดใหญ่อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราเดินทางจากเชียงใหม่มาหาดใหญ่ โดยรถยนต์ปัจจุบันนี้เราจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ ชั่วโมงได้
ค่ะ
แต่ของเขาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรเนี่ยถ้าเป็นรถไฟของเขาใช้เวลา ห้า ชั่วโมง
ห้าชั่วโมงกับยี่สิบชั่วโมงไปต่อค่ะดรเวลาที่เหลือเชิญค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยคือแล้วถามว่าเขาเริ่มสร้างหรือยังเขาเริ่มสร้างแล้วนะฮะเริ่มสร้างตั้งแต่ปีสองสิบนี่ผ่านมาสองปีเขาคาดว่า อีกประมาณสักสิบไม่เกินสิบปีเขาต้องสร้างให้เสร็จ การสร้าง รถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมระหว่างเหนือใต้ จะช่วยประหยัดในเรื่องของค่าขนส่งค่อนข้างมากแล้วแต่ในในส่วนนี้ไม่ได้มีแค่การเชื่อมตรงมาทางนี้ทางเดียวแต่มีการเชื่อมขยายออกไปแนวข้าง นะครับคือเชื่อมเมืองอื่นๆ ที่อยู่ในละแวกเดียวกันให้เชื่อมเข้ามาด้วย จากโฮจิมินห์ก็สามารถที่กำลังจะเจรจากับกัมพูชาเชื่อมทางรถไฟจากโฮจิมินห์เข้าไปที่พนมเปญ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ที่น่าจับตามองมากๆนะครับ เงินลงทุนที่มีประมาณสัก สามแสน สี่แสน ล้านเขาก็ใช้วิธีสองอย่างฮะกู้จากจีนนะครับเป็นเงินช่วยเหลือจากจีน นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนจากต่างชาติที่เข้ามาช่วยลงทุน นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาสำเร็จตอนนี้ เขาสามารถที่จะส่งสินค้านะครับจากฮานอยเข้าเมืองจีนได้โดยใช้ทางรถไฟสายเก่าของเขานะครับซึ่งเมื่อสักเดือนที่แล้วมั้งฮะที่เขาออกข่าวว่าเขาสามารถส่งสินค้าไปถึงเบลเยียมได้โดยผ่านรถไฟเส้นนี้ นะครับซึ่งนี่นี่คือเส้นเส้นเดิมนะฮะเส้นยังไม่พัฒนาไม่ได้ปรับปรุงแต่ตอนนี้กำลังจะเริ่มปรับปรุงใหม่แล้วทำเป็นความรถไฟความเร็วสูง นะครับซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นอะไรที่น่าจับตามองแล้วจะทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยยิ่งโตก้าวกระโดดมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆกับ เอฟ ซี ดรบวรทัศน์ อุ่นวัฒนะที่ท่านนำเรื่องราวของเวียดนามในมิติที่อาจจะลืมไปว่าอ๋อไม่เป็นไรเวียดนามสาธารณูปโภคเขายังไม่โอเคแต่เมื่อสักครู่ที่ฟังทั้งถนนทั้งรถไฟฟ้าทั้งท่าเรือเพราะเวียดนามมีพื้นที่ที่ติดกับทะเลเยอะอยู่แล้วถ้าเขามีตรงนี้ครบสมบูรณ์แถมยังจะมาเชื่อมกับที่กัมพูชาซึ่งกัมพูชาปีนี้ก็เป็นประธานในที่ประชุมอาเซียนมิติแบบนี้มีข้อคิดฝากทิ้งไว้เราคงพูดหมดไม่ได้เพราะเดี๋ยวครั้งต่อไปดรบวรทัศน์คงต้องมีอะไรมาบอกเราต่อค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับการพูดคุยกับดรบวรทัศน์
ครับ ครับ
อุ่นวัฒนะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะเดี๋ยวครั้งหน้า
ครับ
อาจารย์คงจะมาเจาะลึกให้เราเห็นว่าประเทศไทยที่เราเคยมั่นใจว่าใน ซี แอล เอ็ม วี เนี่ย เราค่อนข้างจะเป็นพี่เบิ้มชักไม่แน่ใจว่าพี่เบิ้มจะตัวเล็กลงหรือเปล่าขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พักสักครู่ฟังสิ่งที่น่าสนใจฟังเพลงชาติไทยเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับสตาร์ทอัพที่โตได้ในช่วงโควิดสักครู่เดียวค่ะ